สวัสดีค่ะ วันนี้ Am farm นะคะ พาเพื่อนๆ วันนี้จะทำการเติมปุ๋ยนะคะ นี่เห็นไหมคะ น้องผัก สภาพที่เห็นตามสภาพที่เห็นเลยนะคะ น้องมีใบค่อนข้างที่จะเหลืองหรือว่าเป็นสีเขียวเขียวใบตองอะเขียวอ่อนๆแล้วนะคะ ออกไปค่อนไปทางสีเหลืองเล็กน้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะทำการเติมปุ๋ยค่ะเพื่อนๆ การปลูกผักนะคะ นอกจากการดูแลใส่ใจพวกหนอนพวกแมลงอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องรู้จักสังเกตอาการของใบผักด้วยนะคะ เนี่ยขนาดเราใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยตามอัตราส่วนที่เขาให้มาแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวแล้วไม่ต้องเติมใช่ไหม รอเก็บได้เลย แต่เนี่ยจากอาการที่เจอนะคะ ดูแล้วใส่ตามอัตราส่วนที่เขาบอกเลยนะคะ แต่ทีนี้มันยังเหลืองอยู่นะคะ แสดงว่าปุ๋ยของเรายังก็คือปุ๋ยน้อยนั่นแหละนะคะ ก็คือแสดงว่าเราจะต้องเติมปุ๋ยนะคะเนี่ย ขนาดตัวนี้จริงๆแล้วเขาเป็นผักตระกูลคอสนะคะ จะต้องการผัก จะต้องการปุ๋ย ต้องการปุ๋ยที่ในปริมาณที่ไม่เข้ม ถ้าเทียบกับกรีนโอ๊กเนี่ย จะต้องการน้อยกว่าอย่างกรีนโอ๊ก ถ้าปกติกรีนโอ๊กของแอมใส่ไปที่ 180 cc มันกล่องใหญ่นะคะ ของคอสเนี่ยก็จะลดลงมา 170 ประมาณนี้นะคะ แต่ทีนี้มาดูลักษณะใบก็ค่อนข้างที่จะใบอ่อนออกไปทางเหลืองเหมือนกัน ก็เลยจะทำการเติมปุ๋ยนะคะ วันนี้กล่องละ 20 cc นะคะเพื่อนๆ ถามว่าแอมเอาอะไรมาวัด จริงๆแล้วไม่ได้มีเครื่องวัดค่าหรือว่าอะไรเลยนะคะ อาศัยการสังเกตแล้วก็ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็เรียกง่ายๆก็คือการคาดเดาแหละนะคะ ก็คือแอมส่วนมากแล้วเวลาเติมปุ๋ยแอมก็จะใส่ประมาณ ก็จะดูเอาว่าถ้าเหลืองมาก ถ้าสีซีดมากดูว่าขาดปุ๋ยมากไหมก็จะใส่สัก 20 cc เพราะว่าไม่กี่วัน ไม่เกิน 7-8 วันก็ไม่เกิน 10 วันก็จะเก็บแล้วอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าสีเขานั่นหน่อยเราก็เหลือสัก 15 cc หรือ 10 cc แล้วแต่ดุลยพินิจของเราเลยนะคะคอยรอบนี้ก็จะเติม 20 cc นะคะเพื่อนๆอันนี้เพิ่งลงกล่องไปเมื่อคืนนะคะ นี่ทางด้านนี้ ซีดเหลืองมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโตช้านะคะ ทั้งที่เสริมธาตุอาหารทางใบก็แล้วนะคะ ก็ยังไม่โตก็เลยจะเติมปุ๋ยสักหน่อยวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แอมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ แค่วันเดียวเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงใบสีของใบเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ส่วนวิธีการเติมปุ๋ยนะคะแอมจะใช้วิธีการเติมไปกล่องต่อกล่องไปเลย ทำไปทีละกล่องไปเลยนะคะ จะเติมปุ๋ย A ไป 20 cc แล้วก็คนปุ๋ย แล้วก็ตามด้วยปุ๋ย B 20 cc นะคะ แล้วก็ จากนั้นก็ปิดฝากล่องไว้ตามเดิมแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ลงรายละเอียด ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เพราะว่า ถือกล้องคนเดียวนะคะ มีปัญหากับขากล้องนิดหน่อยนะคะวันนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ